เป็นไงบ้างคะพี่กุ้งตอนนี้ทำใจได้มากน้อยแค่ไหน
ก็จริงๆก็ทำใจมาสักพักหนึ่งครับเพราะว่าน้องไม่มีอาการฟื้นนะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาครั้งจริงมันก็ยังรู้สึก เหมือน เราก็สูญเสียครับสูญเสีย ซึ่งเราก็มีแค่สองคนพี่น้อง ครับ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับของน้องวิบ้างครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ตั้งแต่น้องเริ่มป่วย จนถึงวันนี้น้องก็เต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ สู้มากสู้มากๆนะครับ จนถึงวาระสุดท้ายเนี้ยก็ยังได้รับกำลังใจจากแฟนๆทุกคนนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมวิรดาวงศ์เทวัญ นะครับอยากให้เขายังเป็นที่รักของทุกคนต่อไปนะครับ
ครับ
ค่ะเราค่ะคุณวิรามีลูกด้วยอย่างนี้วางแผนในอนาคตของน้องไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ ในเรื่องเรียนครับทุกเรื่องครับแล้วก็การเป็นศิลปินลิเกเนี่ยเขาก็รักในการเป็นศิลปินแล้วก็โอเคแล้วก็ดันเต็มที่แล้วก็สนับสนุนเต็มที่เหมือนกัน
ครับ คุณกุ้งครับถ้าตอนนี้น้องวิกำลังมองเราอยู่อยากจะบอกอะไรกับน้องวิบ้าง
อยากบอกว่า น้องเป็นน้องที่น่ารักที่สุดนะเป็นน้องที่ผมรักที่สุดแล้วก็ เรา ฝ่าฟันด้วยกันมาเยอะ ลำบากด้วยกันมาเยอะทำงานด้วยกันมาเยอะอะไรเงี้ยจนถึงวันนี้มัน เราขาดพ่อคนแล้วเหลือ ในใจคิดว่าอย่างน้อยยังมีน้องที่แบบ ช่วยกันประคับประคองเพราะว่า แม่ก็อายุมากแล้วตามวัย แต่ว่าพอถึงเวลานี้มันก็เหมือนแบบเราก็โดดเดี่ยวเหมือนกันว่า ไม่มีน้องแต่ว่าเราก็ ยังคงต้องเข้มแข็งเพื่อครอบครัวเพื่อแม่เพื่อหลานเพื่อศิลปินทุกคน ที่เป็นวงเทวัญอยู่นะครับก็ต้องเดินหน้าต่อ นะครับก็ เรื่องเสียใจมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่แบบทุกคนมันต้องเจออยู่แล้ว ไม่ว่าครอบครัวไหนก็ต้องเจอ นะครับแต่ก็จะลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุดแล้วก็ จะดูแลคนในครอบครัวให้ดีที่สุดครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไปสบายหลับไปสบาย
ครับขอบคุณมากครับพี่กุ้งครับ
ขอบคุณมากค่ะแฟนคลับมากนะคะ
เชิญต่อได้เลยครับ
เขายังไม่ได้เพิ่มไฟข้างบน มันก็จะอึมครึมหน่อย เจอแล้วเดี๋ยวไปใกล้ๆวัดขอรดน้ำด้วย
ถามออยก็ได้ลูก
แม้แต่ลง
แล้วก็
มากค่ะขอบคุณ
ร้อย